จากผลงานของทีมชาติไทยชุดใหญ่มาดูกันที่ชุดเล็กครับวันนี้ก็สามารถชมผลงานได้อย่างสวยงามในการบุกไปคว่ำเสือเหลืองมาเลเซียถึงถิ่นคว้าแชมป์ฟุตบอลเนชั่นคัพมาได้อย่างยิ่งใหญ่ครับ เป็นการแข่งขันฟุตบอลสี่เส้าครับของเนชั่นคัพที่ฮังจาบัตสเตเดียมเมืองมะละกาประเทศมาเลเซียรอบชิงชนะเลิศไทยพบกับมาเลเซียขึ้นนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ครับนาทีที่สามนะครับจากจังหวะยิงเข้าไปของวรวุฒินามเวชครับเป็นจังหวะที่ยิงซ้ำจากจังหวะโหม่งลูกไปชนเสาก่อนนะครับของเจรบสำเภาดีแล้วก็ไวพอในการตามเข้าไปซ้ำของกองหลังอย่างวรวุฒินามเวชนาทีที่สามครับขึ้นนำไปแล้วขับทัพช้างศึกไทยแต่ว่าในช่วงท้ายครึ่งแรกนาทีที่สามสิบห้าครับจังหวะนี้ครับดูว่าเกิดอะไรขึ้นครับเป็นจังหวะที่โกของเราไม่ยอมออกมานะครับก็คือทางด้านอภิรักษ์วรวงศ์ครับทำให้นูซิยามีอามินครับฉบเข้าไปซัดตรงตะข่ายที่เสมอให้กับทีมเสือเหลืองได้หนึ่งต่อหนึ่งจบครึ่งแรกครับยังคงเสมอกันอยู่ระหว่างช้างศึกกับเสือเหลืองครับหลุดเข้ามายิงหนึ่งหนึ่งนะครับแต่ว่าในช่วงครึ่งหลังครับก็สามารถยิงประตูชัยได้นะครับเจรบสำเภาดียิงประตูชัยได้นี่เลยครับหักเข้ามาของมนตรีพรหมสวัสดิ์ครับไทยเฉือนเอาชนะมาเลเซีย สองหนึ่ง คว้าแชมป์ไปครองนะครับ ผลการแข่งขันคู่ชิงสามปรากฏว่าเวียดนามชนะจุดโทษสิงคโปร์ เจ็ดต่อหก หลังจากเสมอกันในเวลาปกติ สองประตูต่อสองครับก็คว้าแชมป์ได้ทั้งทีมชาติไทยชุดใหญ่แล้วก็ชุดเล็กนี่คือรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วก็เป็นกำลังสำคัญในการขึ้นมาสู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ในอนาคตนะครับ